สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะครูกวางจะมาอ่านนักเรียน เอ้ย อ่านนักเรียน <laughs> ช่วยนักเรียนอ่านข้อสอบนะคะ ก็สำหรับนักเรียนบางคนที่ไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองนะคะ หรือว่านักเรียนบางคนที่เอ่อ ยังอ่านไม่คล่องนะคะ แล้วก็เราก็มาฝึกอ่านได้นะคะ กับครูกวางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็มาพิจารณาข้อสอบไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค มันวันนี้ข้อสอบก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ที่เราเรียนเรียนกันไปอยู่แล้วนะคะ ครูกวางก็ส่งยุเอ่อคลิปไปนักเรียนก็ดูไปแล้วนักเรียนก็มันก็จะมีข้อสอบสอดแทรกอยู่ในในเนื้อหาที่เรียนอยู่แล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนไอมามาอ่านข้อสอบกันก่อน อย่างแรกเลยนักเรียนเอ่อในข้อสอบของครูกวางในวิชาศิลปะเนี่ยนะ มีอยู่สิบข้อนะคะ นักเรียนเขียนชื่อด้านล่างได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อย่าลืมนะคะ ใครห้ามลืมเด็ดขาดเลย เพราะว่าครูกวางจะไม่รู้เลยว่าเป็นของใคร เพราะว่าครูกวางสอนทั้งสี่ห้องเลยนะ อืมอ่านักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่างแรกเลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำนะ มันจะลืม ลืมแล้วก็ไม่ไม่รู้เลย มีหลายคนนะคะ อ๋อ มันมีด้านหลังใช่ไหมคะ มีด้านหลังด้วยนะมีหลายคนบอกว่าครูกวางคะ ด้านหลังนี่ต้องทำไหม บอกวาดอะไรไหม บอกไม่ต้องนะลูกนะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องวาดนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า นักเรียนกากบาททับไปเลยนะคะ จะเลือกอ่ะเลือกเลือกกอไก่ก็กากบาททับกอไก่ เลือกขอไข่ก็กากบาททับขอไข่ เลือกคอควายก็กากบาททับคอควาย โอเค มาข้อที่หนึ่งถามว่า สิ่งใดเป็นสิ่งอ่ะขอโทษขอโทษค่ะ สิ่งใดเป็นสีของผล สุกของเงาะนะคะ สิ่งใดเป็นสี ของผลสุกของเงาะนะคะ กอไก่สีแดง ขอไข่สีเหลือง คอควายสีเขียวนะคะ อ่าโอเค กาแล้วนะ ไปต่อเลย ใครไม่ทันก็กดกอไลค์ย้อนหลังเอานะคะ ข้อ สองนะคะ ข้อใดนะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์ในการเขียนภาพระบายสี ไม่ใช่อุปกรณ์ในการเขียนภาพระบายสีกอไก่ดินสอ ขอไข่ปากกา คอควายกระดาษวาดเขียน นะคะ อ่าต่อไปค่ะ ข้อสามนะคะ แม่สีทั้งสามสีคือ สีแดง สีน้ำเงิน จุดๆๆและจุดๆๆอะไรไม่รู้ตรงนี้นะคะ ที่เว้นว่าง ตรงกับข้อใดนะคะ สีเขียวกอไก่สีเขียว ขอไข่สีเหลือง คอควายสีม่วง อ่าแม่สีมีกี่สีนะครูกวางเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเป็นภาพธรรมชาติ ข้อใดเป็นภาพธรรมชาตินะคะ เป็นภาพธรรมชาติ กอไก่งานแห่เทียน อ่า ขอไข่กวางเล็มหญ้ากลางทุ่ง คอควายเครื่องแต่งกายชาวเขา ภาพธรรมชาติแสดงว่ามันต้องเกิดมาในธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่า เอ้ยเหมือนครูกวางบอกเลยอะ <laughs> โอ้โห อ่ะต่อไปค่ะข้อที่ห้านะคะ ข้อใดไม่ใช่งานศิลปะสามมิติ เราเราเรียนไปแล้วนะคะ งานศิลปะสามมิตินะคะ ครูกวางเคยบอกไปแล้วนะคะ ข้อใดไม่ใช่งานศิลปะสามมิติ กอไก่งานปั้น อ่า ที่เราเรียนไปมีไหมอืม ขอไข่งานแกะสลัก อ่า คอควาย ภาพวาด อ่า ต่อไปนะคะ ข้อ การวาดภาพควรเริ่มจากขั้นตอนใด การวาดภาพควรเริ่มจากขั้นตอนใด กอไก่และบายสี ขอไข่ร่างภาพ คอควายกำหนดเรื่องที่จะวาด อ่า ควรเริ่มจากอะไรคะ อ่า ต่อไปค่ะ กอไก่ ไอ้ขอข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ด การร่างภาพควรใช้อุปกรณ์ใด โอ้ง่าย ข้อนี้ง่ายมาก การร่างภาพควรใช้อุปกรณ์ใด อันนี้ในครูกวางก็เคยบอกไปใน เอ่อ ในคลิปนะคะ ในคลิปที่เคยสอนนะคะ กอไก่ปากกา ขอไข่พู่กัน คอควายดินสอ นะคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปดนะคะ กระดาษนะคะ ที่นำมาใช้ในงานตัดหรือฉีกกระดาษ ควรมีลักษณะอย่างไร กระดาษที่นำมาใช้ในงานตัด หรือฉีก กระดาษควรมีลักษณะอย่างไร กอไก่อ่อนบาง ขอไข่เปื่อยยุ่ย คอควายแข็งและหนา อืม ไปแล้วนะคะ ข้อเก้าค่ะ กรรไกรมีความสำคัญในการสร้างงานศิลปะจากกระดาษอย่างไร กรรไกรมีความสำคัญในการสร้างงานศิลปะจากกระดาษอย่างไร กอไก่ พับกระดาษ ขอไข่ตัดกระดาษ คอควายกรีดกระดาษ อ่า กรรไกรนะคะ มีความสำคัญในการสร้างงานศิลปะตัดปะ ตัดปะติด อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ งานปะติด จากกระดาษอย่างไรนะคะ กรรไกรนะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะคะ วงกลมอันนี้นะคะ เห็นนักเรียนเห็นวงกลมใช่ไหมคะ จากภาพนำมาประดิษฐ์เป็นภาพใดได้ง่าย นำมาประดิษฐ์เป็นภาพใดได้ง่ายที่สุดเลยนะ กอไก่ดวงอาทิตย์ อ่า ขอไข่รถยนต์ ขอควายภูเขา นะคะ อ่า กากบาทลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อด้วยนะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มีสองหน้านะ ข้างล่างเห็นไหมคะ มีสองหน้านะ แต่ว่าที่อีกหน้าหนึ่งมันโล่งๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ เรามีแค่สิบข้อนะคะ มีแค่สิบข้อ โอเค วันนี้นะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอข่าวกันกันใหม่คราวหน้านะคะ คราวหน้า อ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ